ด้านจังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานนมัสการหลวงพ่อโสธรประจำปี 2568 ซึ่งในงานนะคะนอกจากจะมีขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางบกแล้ว ยังมีขบวนแห่หลวงพ่อทางน้ำอีกด้วย ที่ท่าเทียบเรือตลาดบ้านใหม่ นายกลยุทธ์ฉายแสง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา นางขวัญกมลฉายแสง นายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทราได้ถวายการต้อนรับพระเทพภาวนาวชิรคุณเจ้าอาวาสวัดโสธร และเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา ปลัดวิชัยเย็นจุง เจ้าอาวาสวัดจีนประชาสโมสร พร้อมด้วยนายสันติรังสีรุจิ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราภายหลังจากท่าเทียบเรือตลาดบ้านใหม่ได้ชำรุดทรุดโทรมและคณะกรรมการบริหารวัดจีนประชาสโมสรได้ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาบริจาคปัจจัยเพื่อนำมาปรับปรุงท่าเทียบเรือตลาดบ้านใหม่ส่งผลให้ท่าเทียบเรือตลาดบ้านใหม่ได้กลับมาใช้ประโยชน์รองรับกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยภาพบรรยากาศวันนี้ค่ะได้นำความปลาบปลื้มมายังประชาชนผู้มีจิตศรัทธาที่อาศัยอยู่ในตลาดบ้านใหม่มีบ้านเรือนติดอยู่กับริมแม่น้ำบางปะกงพระเทพภาวนาวชิรคุณเจ้าอาวาสวัดโสธรและเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวว่ายินดีที่ได้เห็นท่าเทียบเรือตลาดบ้านใหม่กลับมาใช้ประโยชน์ได้จากความร่วมมือของผู้มีจิตศรัทธาจากนั้นขบวนเรือได้อัญเชิญหลวงพ่อโสธรไปเทียบท่าต่างๆเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำบางปะกงและนักท่องเที่ยวได้นมัสการหลวงพ่อโสธรทางน้ำอย่างเช่นที่ท่าเทียบเรือวัดจุกเชอพระครูประหลัดสุวัฒนะอนุตรคุณหรือหลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสได้สวดมนต์จัดโรงทานเพื่อบริการนักท่องเที่ยวและประชาชนที่มารอนมัสการและปิดทองหลวงพ่อโสธรทางน้ำจำนวนมากและทางสำนักงานประมงจังหวัดฉะเชิงเทรายังได้จัดพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 50,000 ตัวเพื่อปล่อยลงในแม่น้ำบางปะกงอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสู่สวรรคาลัยอีกด้วยค่ะ